ก็สวัสดีทักทายท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมกับช่องผม YouTube Channel นะฮะ ครับ แฟนเพจ โดบเจ้ก channel นะครับผมก็ วันนี้มีอะไรจะมาเล่านิดหนึ่งนะฮะ เรื่องจากประเด็นจากเมื่อวานที่ผม สตรีมเกมนะฮะ สตรีมเกมอยู่ดีๆไฟมันดับฮะ มันไม่ได้ดับจริงๆนะมันดับวูบครับ มันเหมือนไฟตกครับคือสับ ไฟแบบพึบหนึ่ง แล้วมันก็ ติดในระยะเวลา 2-3 วินะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรที่ผมเล่นเกมนี้เมื่อคืนเมื่อวานนะ ล่าท้าผีฮะ อยู่มันก็ดับไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะฮะมันไม่ใช่คอมดับนะมันเป็นกับไฟดับเลยครับไฟตกไปปุ๊บหนึ่งฮะ ก็งงเหมือนกันแต่ข้างล่างเนี่ยเปิดพ่อเปิดทีวีปกตินะฮะ ผมอยู่ข้างบนมันก็เลยไปถามพ่อไฟดับไหมเมื่อกี้ไม่ดับฮะ ก็เลย งงฮะทำไม ข้างบนผมมันตกแค่ตรงเดียวแล้วเอาใช้ไฟร่วมกันมันก็ยังไงวะ อันนี้ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ผมก็ ไม่กล้าเล่นอีกต่อไปเลยตั้งแต่วันนั้นเมื่อวานนะไม่ใช่วันนั้น นี่ครับตอนที่เล่นเมื่อวานก็ เกมนี้นะฮะเมื่อวานที่ผมดูใน YouTube ผมนะฮะ ก็เล่นเป็นปกติแล้วตอนแรกนะ จะกอดูตอนที่ช่วงจะดับนะ จะเป็นช่วงนี้ ตกใจมากครับ ผมงงเลยผมไม่กล้าเล่นเลยผมว่าจะลบทิ้งนะตอนแรก แต่อยากระบายนิดหนึ่งเลยนะฮะ ผมก็เลยมาถึงประมาณสัก ประมาณเนี้ยตู้เซฟเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ คอยดูนะครับมันจะดับนะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ คอยดูตอนดับนะฮะ ใกล้แล้วจะดูเหมือนกันว่ามันจะดับตอนไหนดูนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมัน วูบดับ ผมก็งงเหมือนกันฮะ มันดับแค่เครื่องนี้นะฮะ แต่พัดลมผมติดเนี่ยเอ้ามันยังไงอะ กับไฟที่มันต่อเป็นไฟซอฟต์บ็อกซ์ตรงข้างหน้ามันวูบ แล้วมันกระพริบเคยดูหนังผีไปเวลามัน ไฟมันปุ๊บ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 เนี่ย นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นเลยฮะผมเลยตกใจเลยเฮ้ยมันใช่เหรอวะ ผมก็เลยงงฮะว่างั้น เอาอันนี้ไม่ใช่นะผม กดออกมากันนะ ไอ้โฆษณานี่ไม่ใช่นะฮะ ดีเลยครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะมันน่ากลัวจริงเนี่ยมัน เหมือนหนังผีที่มันไฟมันปุ๊บไปติดระดับติดระดับอะ นั่นแหละ จริงว่าจะเล่นเกมนี้ต่อนะผมว่าผมไม่เล่นแน่นอนเลย ผมเล่นประเด็นมันมีปัญหาตลอดเลยเหมือน Home Sweet Home เหมือนกันผมเล่นแล้วผมเล่น มันไม่เหมือนชาวบ้านเล่นไง มันแปลกฮะมัน บอกไม่ถูกฮะขนลุกอยู่เลยด้านหลัง <laughs> ใจเย็นนะกำลัง ทำคอนเทนต์อยู่อย่าเพิ่งมาทำดับตอนนี้นะไม่ได้ผมต้องรีบออกแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ก็ อยู่ได้ไม่ได้ฮะ มันไม่พอใจว่าผมเล่นเกมนี้หรือเปล่า แต่ Home Sweet Home เกมไทยที่ผมเล่นได้ลื่นไหลอันนี้เป็นเกมของประเทศจีนนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่า เป็นเพราะอะไรหรือยังไงไม่เข้าใจ แต่ที่ผมเล่นเกมผีมันจะมีประเด็นตลอดเลยฮะมันจะมีปัญหาฮะ Home Sweet Home ผมเล่นไป ฆ่าราตรียังไงก็ฆ่าไม่ได้มันบั๊กไปมั่วไปหมดเลยแล้ว คนอื่นเล่นรหัสนู้นรหัสนี้เขาบอกว่านี่กดยี้ประตูนี้ใช้รหัสนี้แต่ผมไม่ใช่ดิมันไป step หนึ่งฮะ มันไปมั่วหมดเลยฮะ ผมเลยตัดสินใจผมเล่นเกมเสร็จผมลบเกมทิ้งหมดเลยผม ลบเกมทิ้งนี่ผม <laughs> ไม่กล้าเล่นอีกต่อไปเลยที่ผมกลับมาเล่นอีกผมเริ่มเป็นอีกแล้ว ผมเลยจะไม่ stream เกมนี้อีกต่อไปว่างั้น นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ แค่อยากมาระบายนะ มัน ไม่น่าใช่อ่ะมันแปลกฮะ แล้วมิเตอร์ไฟผมก็ต่อเอง เช็คระบบทุกอย่าง ไม่เคยเป็นมาก่อนนะเป็น ร้อยปีแล้วเพิ่งเกิดอาการแบบนี้มากัน ตั้งแต่เกิดมานะฮะ เราจะดับอะไรตรงเดียวอ่ะในนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ก็มันก็มีประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือว่าอาจจะปลั๊กไฟเราไม่ดีหรือเปล่าเอ้าแล้วทำไมตัวนี้มันไม่ดับอ่ะ เกมนี้ไม่ได้กินทรัพยากรถ้ามันสเปคมันแรงเหมือน The Last of Us อ่ะอันนั้นเชื่ออยู่เราเข้าใจอ่ะ ถ้าเหมือน The Last of Us เนี่ยมันกินสเปคคอมใช่ไหมเมื่อการ์ดจอมันร้อนหรือ CPU ร้อนมากๆมันจะตัดไฟดับเองอัตโนมัติ เกมนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ CPU กิน 20% ฮะการ์ดจอกิน 30 เหลือๆสเปคเบามาก ใช้แรมก็ไม่ถึง ประมาณ8กิกอะเกมเนี้ยเต็มที่ ตีๆไปเลยกัน นั่นแหละฮะมันก็เลยแปลกมากฮะแล้วทำไมพัดลมผมไม่ดับอ่ะมันเสียบกับปลั๊กด้วยกันอ่ะ เราไปคิดดูแล้วกันนะฮะมันคืออะไรฮะทีนี้ แล้วทุกคนจะตกใจอะปลั๊กสามตาเสียบด้วยกันอ่ะพัดลมไม่ดับเอา กับพริบไฟไอ้ไฟสปอตไลท์ก็ส่องเสียบกับคอมมันดับ พอกันกับคอมผมแล้วมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เหมือนหนังผีอะ ผมก็เลยตกใจเลยแม่งเอ้ยเจอแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย พยายามคิดจะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ ก็พยายามคิดว่ามันเป็นก็ไปวิ่งไปดูปลั๊กไฟเช็คดูทุกอย่างนะไปถอดน็อตถอดขันน็อตออกดูว่ามันช็อตอะไรหรือเปล่าไม่มีฮะ ไม่มีอะไรเลยปกติแต่ก็ยังมองดูพัดลมเอาพัดลมแล้วตอนเราเล่น พัดลมก็ติดดีกว่า แล้วไฟอื่นก็ติดแต่มันติดตรงไอ้ไฟที่มัน ไฟที่สปอตไลท์ที่ส่อง กับผมกับไอ้ สตรีมคอมผมเนี่ยมันดับแค่จุดเดียวอะ ปลั๊กทุกอย่างก็ใช้รวมกันหมดเนาะ เนี่ยแหละงงสุดเลยตอนนี้ก็ยังงงฮะ ปลั๊กสามตาเสียบด้วยกันแล้วทำไมมันดับแค่ของเราอันเดียวอะ งงไหมฮะ ที่คือมันดับนี่ผมต้องเปิดเครื่องไงก็ไม่ติดนะตอนนี้ แล้วตอนนี้มันเพิ่งผมต้องรื้อ power supply ออก แล้วก็ประกอบใหม่ถึงติดเพราะงั้น เพราะว่าของผมมันเป็น Corsair CX 750M นะฮะสำหรับใครที่ใช้ 80 plus บลอนนะฮะ มันจะเป็นระบบกันไฟย้อนนะฮะ ไม่ได้เสียนะฮะ สำหรับใครที่เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะฮะใครที่ใช้ 80 plus บลอนนะ บลอนมันจะมีความหมายของมัน 80 plus ว่างั้น <coughs> มันจะมีการไฟย้อนฮะ เรื่องการใช้งานนี่ไม่ต้องห่วงทนแน่นอนฮะ ถ้ามีระบบ 80 plus นะแต่มันจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับ 80 plus บลอนมันจะ เวลาไฟตัดไฟอะไรนะเราก็ต้องถอด อะไรนะถอดสายพิน 24 พินของเมนบอร์ดออกกับสาย 8 พิน 4 พิน CPU ออกนะ แล้วก็เสียบเข้าใหม่ถ้าไม่ติดก็ถอด อะไรนะ power supply ออกเลยแล้วไปเสียบกับอีกบอร์ดหนึ่งนะฮะ ไปเสียบกับเมนบอร์ดอีกบอร์ดเมนบอร์ดหนึ่ง อาจจะไฟร้อนไฟอะไรก็ได้นะแล้วก็ถอดปลั๊กออกก่อนนะฮะ แล้วก็ ไปเสียบกับอีกเมนบอร์ดหนึ่งคราวนี้ก็เปิดก็ติดพอจะเปิดติดแล้วก็เอามาใส่ที่เดิมถอดแรมถอดอะไรออกทุกอย่าง ค่อยใส่ไปใหม่นะฮะบางทีไฟมันค้างแรม ประมาณนั้นนะ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ มาเล่าเรื่องปัญหาที่มัน เกิดขึ้นเมื่อวานนะที่ผมไลฟ์สดนะฮะ นั่นแหละฮะ ไปดูอีกรอบเลยกันนะนี่ผมจะต้องลาไปก่อนเลยกันนะ เนี่ยตอนนี้นะฮะเดี๋ยวนะดูว่ามันหลุดตรงนี้ ตอนดูประตูนี่นะ ปุ๊บ ปุ๊บ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้หรือเปล่า โลนจะดับนะฮะผมเดินไปตรงนี้ นะก็ทิ้งท้ายนิดหนึ่งเลยกันนะฮะผมก็ มีหลักฐานนะครับผมจากการสตรีมนะฮะ สตรีมเมื่อวานนะฮะ ผมก็เลยไปคอมเมนต์นะฮะบอกทุกคนนะทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube นะฮะผมจะคอมเมนต์บอกเลยว่า ทุกคนก็งงนะทำไมมันดับไปได้ยังไงครับ คนดูอยู่เอ้าเราหายไปไหน เนี่ยฮะผมก็คอมเมนต์เมื่อวานนะ แล้วที่ผีหลอกก็งงแล้ว เลิกเล่นเลยครับผีหลอกเขาไม่อยากให้ผมเล่นเกมนี้เอากรรม 17 ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะเมื่อวานนะฮะ ก็มีอะไรบ้างในวันนี้นะฮะผมก็ ยอดดูตอนนี้ก็10 ครั้ง <laughs> ว่าจะลบก็เก็บไว้เถอะไม่ได้หรอก หลักฐานด้วยก่อนผู้ติดตาม40 คนในตอนนี้ <laughs> กว่าจะได้แต่ละวันนะ ละ 2-3 คนโอ้ทรมานชีวิตเหมือนกัน ในเพจก็เพิ่งถึง100ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็คงต้องนี่ลาจริงนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยเลยกันนะครับผมกันผมกับผมใหม่คลิปหน้าเลยกันนะโอ้สวัสดีต่อไปสะดุดด้วย พูดผิดจังหวะไปหมดเลยฮะผมจะไม่ค่อยทำพูดแบบว่า หลายรอบพูดครั้งเดียวจบเลยนะผิดก็ผิดเนี่ย <laughs> เมื่อเล่นสดผมก็สดอย่างเดียว เมื่อร้องเพลงผมจะไม่แกะเพลงผมร้องสดๆเลยตามอารมณ์ที่ผมอยากเล่นนะฮะว่า แค่นี้เลยกันนะฮะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าครับ